การซื้อขายสลากกินแบ่งรัฐบาลในพื้นที่จังหวัดเลยที่ถนนเอื้ออารี เขตเทศบาลเมืองเลย ซึ่งเป็นแหล่งที่พ่อค้าแม่ค้าเปิดขายสลากกินแบ่งรัฐบาลกันคึกคักจุดหนึ่งของจังหวัด แต่สำรวจไปปรากฏว่าช่วงนี้บรรยากาศค่อนข้างเงียบเหงาค่ะ กับภาวะเศรษฐกิจที่มีปัญหาซบเซาและการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ประกอบกับการที่รัฐบาลประกาศพรกฉุกเฉินห้ามประชาชนเดินทางจากพื้นที่หนึ่งไปยังอีกพื้นที่หนึ่งที่ข้ามจังหวัดนะคะ ก็ทำให้ชาวจังหวัดเลยที่มีอาชีพเดินเร่ขายสลากกินแบ่งรัฐบาลตามต่างจังหวัดทั่วทุกภาคของประเทศไทยที่มีอยู่กว่า สามหมื่น รายทำหนังสือขอเดินทางออกไปขายต่างจังหวัด แต่ก็ขายไม่ได้บางพื้นที่เข้าไปไม่ได้ค่ะ สุดท้ายพากันเดินทางกลับมาขายในพื้นที่ของตัวเอง แต่ปรากฏว่าเหลือระยะเวลาการขายเพียงสัปดาห์เดียวก็จะถึงวันออกผลสลากกินแบ่งรัฐบาล สิบหก พฤษภาคมนี้แล้ว แต่ว่าสลากยังขายไม่หมดนะคะ นายกิติพันธ์ วุฒิรัตนพันธ์ พ่อค้าสลากในอำเภอเมืองเลย บอกว่าตัวเขาเองกับญาติพี่น้องนำสลากกินแบ่งรัฐบาลมารวมกัน วางขายงวดละ สิบห้า เล่ม แต่ว่าช่วงนี้ขายไม่ดีค่ะ ก็เลยต้องใช้กลยุทธ์ขายต่ำกว่าที่อื่น ขายกันราคาใบละ เจ็ดสิบแปด บาท แผงอื่นเนี่ยค่ะขายกันอยู่ที่ แปดสิบถึงหนึ่งร้อย บาท ทำให้ลูกค้ามาช่วยอุดหนุนบ้างแล้วก็คงจะต้องรอลุ้นกันในช่วง สองสาม วันสุดท้ายว่าจะขายหมดหรือไม่ และสำหรับงวดวันที่ หนึ่ง มิถุนายนที่จะถึงนี้วางแผนเอาไว้แล้วนะคะ จะขายเท่าเดิมค่ะ ไม่เพิ่มจำนวน และจากการสอบถามเพื่อนๆที่มีอาชีพเดียวกัน ส่วนใหญ่